บันเทิงสอนคุณธรรม ก่อนดูคลิปฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องบันเทิงสอนคุณธรรมนั่นนะคะสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง บันเทิงสอนคุณธรรม และวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชม มายกยอครับ แล้วก็มาปล่อยปลาครับท่านผู้ชม มายกยอปล่อยปลาถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการยกยอกันเลยไปกันเลย
นี่ครับ go
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะยกยอนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันนะครับนี่ครับ เป็นปลาตัวเล็กนะครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับนั่นครับ เป็นปลาตัวเล็กนะครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ ดูกันนะครับว่าจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับลุ้นกันเลย โอ้ได้ตัวเล็กอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมขอจับดูนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาใส่ในถังที่ผมปล่อยนะครับ อุ้ยท่านผู้ชมรอบนี้เนี่ยตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เก็บมาปล่อยแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันเลยไปกันเลย
อ่าครับเดี๋ยวเราจะปล่อยปลากันเลยนะครับ
โอ้ ย
นี่ครับไปแล้วครับท่านผู้ชม นั่นครับ ใช่ครับท่านผู้ชมไปแล้วครับปลา
และผมก็ปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คลิปหน้า challenge หน้าผมจะมาทำคลิปหรือ challenge อะไร ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบันเทิงสอนคุณนามด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะมันจะเป็นบาป ผมขอให้ท่านผู้ชม ปล่อยปลากันเยอะๆนะครับ